สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ การต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ การมีรถยอดนิยมมานำเสนอ แล้วคันนี้นะคะจะเป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ตัวท็อปขับ 2 นั่นเองนะคะ ปี 2018 การต้องบอกก่อนว่าปี 2018 เนี้ยนะคะ เขาจะเป็น Minor Change แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอจะเชื่อมต่อ T-Connect ได้แล้ว แล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ นี่คือตัวที่เขา change มานะคะ ในปี 2018 นั่นเอง คันนี้นะคะจะไม่เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคานะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้การตั้งเพียงแค่ 1,50,000 บาทเท่านั้น และสำหรับ Fortuner นะคะ การต้องบอกว่า โปรโมชั่นสำหรับ Fortuner ของร้าน ไลออน คาร์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ การจะมีฟรีประกันป.1 นะคะ ให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะคะ เอาไปเลยค่ะ ประกันป.1 สำหรับคันนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าการเอามาจัดโปรนะคะ และสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ที่น่ารักของร้านไลออนคาร์การบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆสำหรับโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะพิเศษมากๆเพราะการไม่บวกแวต 7% ฟรีค่าโอน แล้วคันนี้ที่การบอกไปเมื่อตะกี้ว่าฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มนะคะ แล้วของแถมของแต่งก็ตามนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์พิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 17,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลย 7 ปี แล้วดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดจะซื้อฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องออกเงินเลยสักบาทนะคะ เอากำเงิน0 บาทมาที่ร้านไลออนคาร์ได้เลย เพราะการฟรีทั้งค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีทั้งประกันป.1 นะคะ บอกเลยว่ามาซื้อคันนี้นะคะ ไม่ต้องพกเงินมาเลย เอาความมั่นใจมาล้วนๆนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้จะสวยถูกใจลูกค้ากันหรือเปล่าเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะจะเป็นรุ่น 2.4V ขับ 2 นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นปีในปี 2018 แล้วนะคะ นี่การให้ดูเลยโลโก้โตโยต้าใหญ่มากนะคะ สวยมาก จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม อันนี้นะคะก็จะเป็นไฟ LED แบบ Daylight สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED เหมือนกัน นี่สวยมากนะคะ สีดำคือ ริ้วรอยน้อยมากๆจริงๆคันนี้นะคะ แล้วแม็กนะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กเดิม แม็กจะเป็นลาย two-tone ขอบ 18 นะ สวยมากๆเลยเข้ากับตัวรถมากๆ นี่ แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนของมือจับนะ การต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะจะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ แล้วในส่วนนี้ก็จะใส่ที่ครอบมือจับนะคะ ก็คือกันรอยในส่วนของโครเมียมนั่นเองนะคะ เพื่อจะได้ตัดกับสีดำแล้วก็มีกันสาดด้วย และรถยกสูงการจะบอกเสมอว่าเขาจะต้องมีบันไดนะคะ เพราะเวลาขึ้นเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะสำหรับเด็กสำหรับคนแก่มีคนมีอายุนะคะ จะได้ขึ้นลงง่ายนี่โหสวยมาก การบอกเลยคันนี้นะคะริ้วรอยความสวยนะคะ ความสวยการให้เลย 90% คือริ้วรอยน้อยมาก ถึงแม้จะเป็นสีดำนะคะนี่แล้วเขาก็จะมาพร้อมด้วยกล้องหลังนี้ก็จะมีประตูหลังไฟฟ้า นี่เราไม่ เลยกดแค่นี้นะคะ หรือจะกดจากตัวกุญแจรีโมทก็ได้ หรือจะเปิดจากข้างในรถก็ได้นะคะ นี่เปิดเราก็ถอยออกมาหูหรูหรามากๆนะคะ การบอกเลยนะสวย การจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คก่อนดีกว่านะคะ นี่จะเป็นประตูหลังนะคะ นี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะน็อตไม่มีไขนะคะ เดิมๆสวยมากๆนะคะ รุ่นยอดนิยมจริงๆ การดูแลก็ง่ายนะคะ ขับขี่ก็ปลอดภัยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ พอเขาเป็น 2.4 เนี่ย ภายในเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วนี่เลยค่ะ ร้านไลออนคาร์พลาดไม่ได้ก็คือพรมเข้ารูปอย่างดีทั้งคันสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นพรมเข้ารูป 5D ของใหม่ 100% นะคะ การเพิ่งจะใส่ให้ลูกค้าเองนะคะนี่สวยมากลูกค้าดูเลย มันจะทำให้รถดูหรูหราแล้วก็สะอาดขึ้นมาเลยนะคะ และสำหรับ Fortuner นะคะ แถวข้างหลัง นะคะ เขาจะพับแล้วก็แขวนนะคะ แขวนซ้ายขวานะคะ เวลาพับก็ง่ายนะคะ คือเราพับลงไปแค่นั้นเองนะคะ นี่แค่นี้นะคะ ถ้าสมมติลูกค้าบอกเอ้ยไว้ของแค่นี้ก็พอพับแค่นี้ได้เหมือนกัน หรือลูกค้าบางท่านจะยกแล้วก็แขวนในส่วนของซ้ายแล้วก็ขวาก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ คันนี้เครื่องมือคู่มือยางอะไหล่ ครบมากๆนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่แค่ไหนเพราะใหม่เพียงแค่60,000 โลเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่หาตัว 2.4 ใช้อยู่ เพราะว่ารุ่นนี้ค่อนข้างประหยัดกันเลยทีเดียวนะคะและเวลาปิดง่ายมาก แค่นี้เองนะคะ คือข้อดีของการมีประตูไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องแบบว่ายกประตูที่หนักๆขึ้นมานะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะโหใหม่มากการต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่จริงนะคะ ส่วนกุญแจนะคะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นรูปรถ Fortuner ด้วยนะคะ แล้วกุญแจจะมีให้ 2 ชุดนะคะเดี๋ยวการจะสตาร์ทก่อนดีกว่าเหยียบเบรกกด push start โหเครื่องนิ่มมากนะคะ คือเสียงแบบว่าไม่มีก๊อกแก๊กไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ การอยากให้ลูกค้าดูเลยเพราะเบาะอันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ตัวเบาะเนี่ยแน่นตึงมากนะคะ นี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลูกค้าดูเลยนะคะ ปีกเบาะอะไรนี้ไม่ยับเลย แล้วอย่างที่การบอกนะคะว่าตัว Minor Change เนี่ยจะมาพร้อมด้วยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ นี่เพราะปกติเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ จะมีแค่ปรับไฟฟ้าคนขับเท่านั้นนะคะการให้ดูตรงประตูเลยเขาดีไซน์สวยมาก แล้วริ้วรอยน้อยมากๆจริงๆ ลูกค้าดูเลยค่ะ คือตัวคอนโซลเองนี่ไล่มาเลยค่ะ ตัวคอนโซลเองอะไร คือริ้วรอยน้อยจริง ๆ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเปิดได้แล้วเราเปิดทำไมนะคะ การต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะคะ มันจะเป็น cool box นะคะ เวลาเราเอามือเข้าไปเนี่ย มันจะแอบมีความเย็นนะ คือเราสามารถที่จะใส่แบบว่า ขนมหรือกล่องนมหรืออะไรได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะให้ความเย็นแต่ไม่ใช่ว่าเอาของสดเอาเนื้อหมูเอาอะไรมาแช่นะคะ อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ตู้เย็น คืออันนี้เวลาเราเดินทางไกลนะคะ อยากจะแบบว่าไม่ให้ของเสียนะคะ เล็กๆน้อยๆไว้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้พวกของนะคะ คู่มือจอนะคะ ใส่แผ่นซีดีตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วสำหรับรุ่นนี้จะมี Navigator แล้วด้วยนะคะ แล้วนี่นะคะ Audio ก็จะเป็นเหมือนเรากด FM AM นะคะ ดูหนังฟังเพลงอะไร นี่ใส่แผ่นนี้ได้เลยเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นแอร์หลังถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะมีไฟสีเขียว ถ้าเราปิดก็จะไม่มีไฟขึ้นเห็นไหมคะ นี่แล้วอันนี้จะเป็นแอร์ auto เราก็เปิดเลยนะคะ ส่วนอันนี้สามารถเสียบ USB ได้เลยตรงข้างล่างนะคะ การให้ไล่ลงมาเลย เพราะว่าเขาจะเป็นลายไม้ทั้งหมดโหสวยมากนะคะ ลูกค้าดูเลยลายไม้แบบสวยมากจริงๆนะคะ นี่ก็ใส่ชากาแฟก็ได้ใส่ของก็ได้นะคะ ปิดให้ดูเรียบร้อย จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนอันนี้ Eco Mode นะคะ ขับขี่อย่างประหยัดแล้วก็อันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ ตรงนี้นะคะที่พักแขนเราสามารถไว้ของตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะการให้ดูไมล์กันดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกตั้งแต่แรกก็คือไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเป็นหน้าจอหน้าปัดดิจิตอลหมดแล้วนะคะ สวยมากนะคะ เขาจะเตือนทั้งหมดเลยว่าเราใส่เบรกมืออยู่นะ ไม่ได้คาดเข็มขัดเปิดรถอยู่นี่สวยมากเป็นรูปรถเลยนะคะ มาดูพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังตัดด้วยไม้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายมือเนี่ยปรับเสียงลดเสียงดูหนังฟังเพลงตรงนี้ คุยโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็คือปรับในส่วนของหน้าปัดนะคะ ด้านหน้าของเรานั่นเอง แล้วนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นไหมคะ บวกลบนี่ตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นสีเงินเงิน อันนี้เขาเรียกว่า paddle shift นะคะ เวลาเราขับขี่เนี่ยนะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual เกียร์ออโต้ขับขี่อย่างสนุกสนานเราสามารถเปลี่ยนได้เลยโอ้โหอันนี้ดีมากนะคะ มี paddle shift ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ นะคะข้างๆนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock แล้วก็กระจกขึ้นลงนะคะโหอันนี้ดีมากเดี๋ยวการจะให้ดูในส่วนของคู่มือดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเอกสารครบหรือเปล่านะคะ นี่คันนี้มาเป็นเล่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน Fortuner นะคะถุงลม ABS นะคะ เครื่องการใช้งานของตัว T-Connect นี่เลยนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้งานของ Toyota ที่แบบเขาจะมีแอปให้เวลาการขับขี่เราจะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนี่และในส่วนของ Toyota การต้องบอกลูกค้าก่อนว่าเอ้ยคุณเหมือนลูกค้าแบบเอ้ยคุณการทำไมคุณการไม่รีวิว book service นะคะ Toyota นะคะเขาจะไม่มี book service นะคะทุกรุ่นนะคะ เขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วนะคะ ก็คือออนไลน์ทั่วประเทศถ้าเราอยากจะทราบข้อมูลของรถคันไหนนะคะ สามารถที่จะสอบถามที่ศูนย์ Toyota ทั่วประเทศได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะไม่ได้มี book service แล้วก็ไม่ใช่คันนี้คันเดียวทุกคันของ Toyota นะการต้องย้ำก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าว่าเอ้ยคุณการทำไมไม่ให้ดู book service หรือแบบยังไงไม่ใช่นะคะ เพราะว่า Toyota เขาไม่มีนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปนั่งแถวที่ 2 กันดีกว่านะคะ นี่ แถวที่ 2 ก็ขึ้นง่ายมาก และการต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะนั่งแถวที่ 3 เนี่ย Fortuner ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เราง้างตรงนี้แค่นั้นเอง นี่ การไม่ต้องทำอะไรเลยมือเดียวเองนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ การอยากโอ้โหอยากให้พับตรงนั้นให้เห็น เพราะว่ามันจะเห็นพรมเข้ารูปทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวการให้พี่เขาพับตรงนั้นให้ดูก่อนนะคะ นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ มันจะเป็นพรมเข้ารูปมันเรียบร้อยมากนะคะ แล้วเวลาตรงนี้นี่แค่นั้นเองนะคะ นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ ที่นั่งอะไรใหม่มากเนี่ยการให้ดูเลยนะคะ นั่งแถวที่ 3 ได้สบายๆเพราะ Fortuner เนี่ยสามารถที่จะขึ้นนั่งแถวที่ 3 ได้ง่ายมากนะคะ แล้วที่นั่งเขานั่งได้จริงนะนี่พรมเข้ารูปการบอกแล้วว่าไม่ใช่แปะแค่ข้างหลังนะคะทั้งคันแล้วมันดูเรียบร้อยมากลูกค้าเห็นไหมคะดูแล้วดูสวยถ้าน้ำหกนะเราสามารถเช็ดหรือเด็กๆเมารถอ้วกเราเช็ดแล้วก็เอาผ้ามาแค่นั้นเองค่ะการบอกเลยว่าง่ายมากนะคะไม่ต้องเปื้อนผมเปื้อนอะไรให้เหม็นติดรถนะเวลาเอาลงง่ายมากนี่แค่นี้เองนะคะยกขึ้นจบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ และเวลาขึ้นนะคะ Fortuner ก็ง่ายเหมือนกันเราเหยียบบันไดอย่างที่การบอกบันไดสำคัญมากสำหรับรถ SUV ยกสูงนะคะนี่แล้วเราก็ ขึ้นมานะคะแค่นี้เอง ต้องบอกเลยว่าขาเหลืออีกเยอะมากนะคะลูกค้าแล้วนี่เราจะไว้แขนนั่งได้2คนหรือถ้าเรานั่ง3คน นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ลูกค้าได้เลยตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟได้เลยไฟเขาจะเป็นไฟ LED แล้วนะคะนี่สามารถที่จะปรับพัดลมแอร์หรืออะไรตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะโอ้โหดีมากแล้วแอร์การต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนเพราะเขาจะเป็นแอร์3ตอนนะคะเป็นแอร์บนก็คือแอร์ข้างหน้าแอร์ตรงนี้แล้วก็แอร์ข้างหลังนะคะและสำหรับ Fortuner นะคะกับโหการไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าเหมาะกับใครเพราะ Fortuner เป็นรุ่นยอดนิยมที่เหมาะกับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะคะคือลูกค้าที่จะใช้ในเมืองใช้ต่างจังหวัดนะคะจะคนมากคนน้อยคือใช้ได้หมดนะมันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะเช่น เราใช้กันอยู่2คนใช่ไหมคะจะค้าขายจะอะไรเราก็พับเบาะอย่างที่การพับให้ดูเมื่อตะกี้ตีลังกามาเลยนะคะก็ไว้ของไปขายของตลาดนัดเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะหรือลูกค้าบางท่านบอกโอ๊ยมีคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อที่จะใช้งานทั้ง7ที่นั่งก็ได้เหมือนกันนะคะหรือลูกค้าบางท่านที่ชอบไปต่างจังหวัดนะคะการต้องบอกเลยว่ารถ SUV นะคะเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงนะคะเหมาะแก่การที่จะขับไปต่างจังหวัดนะคะคือเขาจะได้สมรรถนะด้วยนะคะอันนี้ก็คือลูกค้าจะได้ความปลอดภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดู ห้องเครื่องดีกว่านะคะ แล้วก็รูปภายในกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ขนาดไหนการขอย้ำนะคะว่าคันนี้ใหม่เพียงแค่ 60,000 โล และสภาพใหม่มากเบาะตึงเป๊ะมากนะคะ แล้วเบาะที่แถวที่ 2 ที่ 3 เนี่ยดูเหมือนแทบยังไม่ค่อยมีใครนั่งเลยนะเบาะยังตึงอยู่เลย แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้ที่การบอกร้านไลออนคาร์ของเราก็คือพรมเข้ารูปนั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้ดูหรูหราแบบนี้ต้องร้านไลออนคาร์นะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงอ่ะเข้ามาดูเลยคันนี้นะคะ นี่ฝากระโปรงหน้านะคะ การให้ดูเลยนะคะ นี่ไล่ไปตั้งแต่หัวน็อตมาเลยนะคะ นี่โอ้โหฝากระโปรงที่กันความร้อนใหม่มาก แล้วแบบว่า แผ่นอะไรยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบเลยนะคะนี่แล้วเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 หรือ 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเลยนะคะโอ้โหดีมากนี่การให้ดูเลย อันนี้ตัวคานตัวเม็ดอาร์ตัวอะไรนี่ ตัวเพจที่พลาดไม่ได้นะคะ Fortuner ต้องมีทุกคันนะคะ อันนี้นะคะ จะไม่มีใครไม่มี ไอ้ยกเลิกหรืออะไรต้องมีนะคะ เพราะว่าเขาจะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังของรถคันนั้นๆนะคะ ถ้าไม่มีนี่คือจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะคะ นี่โอ้โหเครื่องใหม่มาก อยากให้ลูกค้าดูเลยนะคะ เครื่องใหม่มากจริงๆนะคะ แล้วสวยมากๆนี่แล้วเป็นเครื่องที่อึดและทนมากจริงๆนะคะ เพราะว่าได้การยอมรับจริงๆ รุ่นนี้นะคะ นี่ โห ใช้แล้วไม่จุกจิกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันมาแล้วนะคะ อย่างที่การบอกอย่าคันนี้นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ใหม่มากๆจริงๆ ทั้งภายในและภายนอก แล้วก็เป็นตัว Minor Change ในปี 2018 แล้วด้วยนะคะ ก็คือหลักๆที่การย้ำหนักย้ำหนานะคะ และพาไปดูแล้วก็คือดิสเบรก4ล้อนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะเป็น 2.4V ขับ 2 ปี 2018 ไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้น การขายในราคาเพียงแค่ 1,050,000 บาทนะคะ แล้วในราคา 1,50,000 ของเราเนี่ยลูกค้าจะได้ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์แล้วก็ฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ YouTube เท่านั้นนะคะ และลูกค้าจะต้องแจ้งเราว่าดูจาก YouTube มาการถึงจะให้ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ทักเข้ามาหาการใน Inbox นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้นะคะ การดูแลลูกค้าเอง หรือลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากจะมาดูคันนี้และคันอื่นๆของที่ร้านไลออนคาร์ได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลย ร้านการอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้ อยู่ติดถนนใหญ่เลยหาง่ายมากๆนะคะ แล้วสำหรับโปรโมชั่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ของร้านไลออนคาร์เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ได้รับการตอบรับของลูกค้ามากๆ นั่นคือฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ออกรถร้านไลออนคาร์ได้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งเลยนะคะ และที่การย้ำมาตลอดว่าคันนี้ถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ ใช้เงิน0 บาทเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าท่านใดที่นะคะกำลังจะออกรถของร้านเรานะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพป้ายแดงส่งตรงถึงลูกค้าแน่นอนนะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ